สวัสดีค่ะ มาพ้อกับแอนในช่อง Annie Finn ค่ะ แอนกะหายหน้าหายตาไปโดนเนาะจ้า กะขอโทษขออภัยเนาะจ้า แอนกะกลับมาแล้วจ้า มาในช่วงหน้าเห็ดคือเก่าจ้า เห็ดเหลืองกำลังออกจ้า แต่ว่าเห็ดเผิ้งบ่ทันออกแหมจ้า แอนกะสิพาเข้าป่าจ้า ไอ้กะต่าหมานคือเก่าจ้า เดี๋ยวเฮาไปพ้อกันในป่าเลยจ้า ไปกันเลย เก็บเห็ด มื้อนี้อันลูกแอลมานำเด้อจ้ะ ให้ลูก
แต่มา
ลูกสาวพามาเก็บ เอามาใส่ดอกหนึ่ง ดอกแรกแหกหมานเด้อจ้ะ อันช่วงนี้เห็ดกำลังออก มันกะสิหายากแน่ ไป มาต่อ มีอีกบ่ข้างหน้า มานี่ ย่างมา ใส่ หาเบิ่ง ย่างไปทางหน้า นี่นี่นี่ เข้าไปในนี่ เข้าไปในนี่ เข้าไป ย่างเข้าไปข้างใน ย่างเข้าไปข้างใน อันนางอันฟังอีสานเป็นอยู่จ้ะ แต่ว่าหังเว้าบ่เป็น มีอีกบ่ นี่นี่นี่ เห็นบ่ นี่นี่นี่ มานี่ พูนพูนพูน เหลืองๆ พูน เอาเก็บมาใส่คุ โอ้ กะต่าแม่นล่ะ เก็บมาใส่กะต่า เออ เก็บมาใส่ตา เออ เก็บมาใส่ตา เห็นบ่ นี่เด้ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ เอาเก็บมาใส่ตา เอาเก็บใส่ตา มื้อนี้มีลูกมือจ้ะ มีลูกมือพามาเก็บเห็ด เอาเก็บใส่ตา เก็บดีๆ เก็บก็เก็บดีๆ อย่าอันถิ่ม เอาเก็บ เก็บซอยกัน เห็ดยังดอกน้อยอยู่ไหม เพราะว่าอันเห็ดกำลังเกิดแหมจ้ะ เนี่ย มันยังน้อยๆ อยู่ อีหยังอ่ะว่า ลูกสาว จั่งเขาไปตัดขายอยู่เฮือน มากับลูก อันเก็บโดนบ่ได้ นั่นนั่นดอกหนึ่ง พูนพูนพูน นั่น สิมาตื่นเต้นพ้อเห็ด ลูกสาว นางกะอัน 7 ขวบแล้วเด้อจ้ะ แต่ว่ากะยังเล่น มักอันธรรมชาติ มักเข้าป่าหาเห็ดคือแม่ เออ ดึงออกมา ดึง varovasti. เอา หมุนบ่
Merkki.
เดี๋ยวเอ้ยหายตา เอา นี่ ใส่ ใส่มีอีกบ่
Tuolla.
เออ เห็นบ่ โอ้ย หมุนลงขวงลงขวง ถ้ามันน้อยแฮงก็บ่เอา Jos liian pieni, ei tarvitse. เอา ไป พอแล้ว มันน้อยแฮง ก็จั่งค่อยมาจอบใหม่ นี่ แต่มันน้อยจั่งซี้ คนเขามักกิน ระวัง ระวังขา ใช่ล่ะ นี่ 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 ใช่ล่ะ นี่ มา เอากะต่ามานี่ โอ้ย ลูกก็จะแม่นอัน เห็นแม่เก็บเห็ด เออ เอาเข้ากะต่า เห็นแม่เก็บเห็ดก็อยากเก็บนำ ลูกเต้าก็ได้ โอ้ย อ๋อ เอาเข้ากะต่า เห็ด แซ่บบ่เห็ด แซ่บว่าซั่น แน่คือสิแกงหัว นางบ่กินเห็ด เด็กน้อยมันบ่กินเห็ดแม่จ้ะ เห็ดเมนูเห็ดให้กินก็บ่กิน แต่มาเก็บซื่อๆ ไปหันหลังระวังเหยียบเห็ด ไป สองแม่ลูก หมุนป่าหาเห็ดจ้ะ สองแม่ลูก พาลูกหมุนป่าหาเห็ด กะต่า ไปจ้ะ ข้างหน้า ดอกหนึ่งไปเก็บ เอาเก็บเอา เออ Varo เอาหญ้าออกก่อน วิธีเก็บนี่ เดี๋ยว เดี๋ยว เออ ดึงหญ้าออกก่อน Pitää auki näin เอามาใส่คุ ใส่ตา อย่าไปดม ใส่ดอกหนึ่ง พู้นดอกหนึ่งไกลๆ พู้น เหลืองๆ พู้น พู้น เห็นบ่ไกลๆ ช่วงนี้เห็ดกำลังเกิด โอ้ย อยู่ทางดากเธอนั่น เห็นบ่ Varo อันดอกหนึ่ง เก็บดีๆ เออ เอาใส่คุ นั่นๆ ทางหลัง เหยียบ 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 เหยียบเห็ด มันสิเหยียบเห็ด อันนี้ ตานี่สิหาเห็ด เห็ดบ่นี่ อีหล่านี่ เกือบนั่งเห็ด เออ
Kaksi oli.
นั่น ดอกหนึ่ง สอนมา สอนเก็บเห็ดนั่น ดูดีๆ มันอยู่ใต้หญ้า นี่ เราต้องดึงหญ้าออกจั่งซี้ เอาหญ้าออกก่อน เออ เอาหญ้าออก Varo Ota ruoho pois ensin. เออ ดึงหญ้าออกก่อน แล้วก็ค่อยๆ ค่อยๆ ดึงเห็ดออก เออ เอาฮอดลูกมัน มา เก็บมาใส่
Tuolla.
ดึงหญ้าออกก่อน เออ ดึงหญ้าออก เออ ดึงหญ้าออก เออ แล้วก็จั่งค่อยดึงดอกเห็ด ค่อยๆ ดึง
Tuolla.
Joo, odota. ค่อยๆ มา นั่น แล้วก็มา ดึงหญ้าออกไปนี่ ตัวนี้จั่งค่อยหลบมาเอา ตัวนี้ลูกเต้าตระกูลมัน <laughs> เอา Odota, ei kiire.
Toisella kädellä, toinen peukalo.
Joo. เอา
Peukalo jäi jumiin.
ดึง Pitää hitaasti. Ei kiire. Koska sieni semmoinen tosi pehmeä.
Äiti.
เอา นี่ นี่ดอกหนึ่งนี่ อยู่ขานี่ อัน ดึงหยุมแต่หัวเห็ดคนออก โอ้ย เอา มา
Iso lisää.
ไป
Kuuma tulee.
อัน นั่น นั่น เห็นบ่นั่น นี่ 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 มันอยู่ใต้หญ้า เอาหญ้าออกก่อน เออ จั่งซี้ เอาหญ้าออก แล้วก็จับขามัน เออ จับขามัน แล้วก็จับขามัน โอเค เอา โอ้ย สอนลูกเก็บเห็ด นั่น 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 เห็นบ่ มันอยู่ใต้หญ้า จะต้องดูดีๆ ดูดีๆ มันอยู่ใต้หญ้า เบิ่งดีๆ เออ จับขามัน เออ นี่ เธอปัดหญ้าออกแล้ว หัวมันหัก
โอ้ย
อ้าว ไป มันอยู่ใต้หญ้า ดูดีๆ หาซอยแม่ มันอยู่ใต้น้ำใต้หญ้าเนี่ย เห็นบ่ พูน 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 เหลืองๆ นั่น อย่าสิเหยียบเห็ดเด้อ เห็นบ่ เดี๋ยว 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 เออ นั่นล่ะ เอาเปิดหญ้าออกก่อน เปิดหญ้าออกก่อน เออ เห็นเห็ดบ่ ผมมันกะบังเห็ด เอาคุ แม่เอาคุให้ ใส่คุ ใส่กะต่า เออ นั่นละ ระวัง เอาเห็ด อัน ดึงหญ้าออกก่อน เออ แล้วก็เอาใส่ต่า เออ นั่นล่ะ นี่ดอกหนึ่ง อันแมงก็หลายหลาย แมงอันนั้น ยุง เอาใส่กะต่า เอาใส่กะต่าได้เท่านี้ล่ะ ไป หาอีกเบิ่ง
Tuolla on hyppyhämähäkki.
มีหอดแมงมุม อันเทิงหาเห็ดเทิงจอบ เทิงอันจอดกินบลูเบอร์รี่อยู่นี่ มา
โอ้ย
มันแห้ง มันอยู่ใต้ใบไม้ มันก็เลยหาอัน มันก็เลยอันนี้เนี่ยยากแน่ เห็ดกำลังออก ต้องตาดีๆ ใช่ล่ะ มันคืออันเหลืองใส่กันกับใบไม้อะแท้ ไป ย่างไปข้างหน้า ไปไปนั่น ดอกบักใหญ่หนึ่ง อย่าไปเหยียบเห็ดแม่เด้ เดี๋ยว ถ่าก่อน เออ เอา นั่นละ เอามาใส่ตา ใส่ตา เออ เห็นบ่ เออ เอาใส่
Tosi iso.
เออ ใหญ่บ่ นั่นล่ะ มา พ้ออีกบ่นั่น นั่น
En saa.
เอา Varo. เออ
Noin.
เออ ถ้ามันดอกใหญ่ๆ นางก็เก็บม่วน แสดงว่ามีอัน น่าสิมีคนมาเก็บไปก่อนนะนี่ เบิดแล้วบ่
Tosi paljon on.
เบิดละ อันนี้ก็กี่เก่าเอาไว้
Tosi, tosi paljon.
มา ถือคุมา ถือตามา ไปหาเบิ่งอีกก่อน ถ้ามันออกหลายมันก็สิแบบเหลืองๆ เอามา
Pitää puhelinta.
ฮ้อนหลาย ถอดเสื้อจ่อยได้ซ้ำนี่ ฮ้อนหลาย ย่างไปอีกป่าใหม่ ย่างไปต่อ ฮ้อนหลาย สุดหาเห็ด อยู่ข้างทาง เอ้า ถือเอา เสื้อผ้าถอดออกแล้ว โอ้ย ฮ้อนหลาย ลูกชายย่างผ่านบ้าน ลูกชายก็อยากมานำ เอามาเบิดทุกคน ไป เห็ดก็อยู่แถวบ้าน ลูกเต้าก็แล่น แล่นนำก้น มา พอแล้ว มันน้อยแฮง ไป มันน้อยแฮง มา ลูก ไป น้อย นางงามถอดอันชุด ถอดชุดออก มาเก็บเห็ด Varovasti โย บ่ย่างดอกเห็ด หัวหักหัวแงะ เอา ระวัง ดึงหญ้าออกก่อน เออ ดึงหญ้าออก หุ่น ชุดกระโปรงกลางป่า โอ้ย เห็ด Pitää varovasti, laita hiljaa. ไหน นั่งลง Istu. เอา ยุงก็กัดเพราะยุง แม่ซอยเก็บ ดึง ดึงออก ลูกเก็บตุจุ่มนั่น แม่เก็บจุ่มนี่ ไป จะไปตัดขาอยู่บ้าน มากับลูกมันบ่ได้อันตัดขายาก ลักกินตั้งแต่บักบลูเบอร์รี่ ปากดำปากแดงเบิด
Haluan pitää tätä.
เอาใส่คุ
Haluan pitää.
ถือเอา อย่าพาย มันขวมเด้ กะต่าเห็ด
Näin.
ย่างหาเบิ่ง แนมเบิ่งทางล่าง อย่าสิแนมเบิ่งทางฟ้า แนมบอกว่าแม่บอกว่าให้แนมเบิ่งทางล่าง ยังมาแนมเบิ่งแต่อันขี้ฝ้าอยู่ แนมเบิ่งแต่ทางฟ้า มันสิมีบ่เห็ด นั่นล่ะ ไป ขึ้นไปอีก ไปข้างหน้าสีเหลืองๆ น่ะ เออ อย่าปาก เก็บเอาบัดน่ะ นั่นๆๆ นี่ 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 เออ แสดงว่ามีคนมาเก็บไปก่อนแล้วนะนี่ แต่ว่ามันก็หลงเหลือให้เก็บ เก็บเอา ใส่คุ ใส่คุ ใส่กะต่า เก็บใส่ตา กินบลูเบอร์รี่ปากดำปื้อๆ ไปหา มีอีกบ่แถวนี้ ย่าง พ้ออีกบ่ มีบ่ พ้อ ถ้ามันดอกใหญ่มันก็พ้อม่วน มันก็หาม่วน เอ้ย เห็นแล้ว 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 มา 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 อย่าตื่นเต้นแฮง อย่าปาก ไป ไป นี่ ย่อ โอ้ย สวยสวย สวยสวย เบิ่ง เอา นั่งลง นั่งลง มึงอย่านั่งทับกล้องติละเว้ย หมอนี่ เอา นี่กะต่า เอา เก็บดีๆ สิถ่ายให้ โอ้ย เก็บเห็ดก่อน อย่าฟ้าวกินบลูเบอร์รี่ก็ได้ เอา มื้อแลงมาสิแล้วบ่ ฝนก็สิตกค่ำ ฝนตกค่ำคอคนเด้อบัดนี้ มันเครื่องกินบลูเบอร์รี่ เอา มันรกฮากรกโคนบลูเบอร์รี่มันตัวนี้ เอาไปทางพุ้น ยอ เอา มาทางพุ้นอีก อันมันถอนอันต้นบลูเบอร์รี่มากินนำทาง โอ้ย อีแม่เอ้ย อันบ่มีฮอดกระจกให้ส่องปากแหลบปื้อๆ เอา มา เบิดแล้วบ่ เบิดแล้ว มาบัดนี้ มาทางหน้า โอ้ย หม่องใดนอ เออ เอา ตาดีแท้ มาหาเห็ดคือแม่มันเนาะ ไป ไสนอ ถ้ามีเห็ดหลายๆ ห้องมันม่วนเนาะ อาว่าเนาะ มาพี้ มาพี้ มาย่างมาข้างหน้า มา เนี่ยจ้ะ อันนี้มันอยู่ในเลิกในป่าแน่ ให้ลูกถ่ายอยู่ถนน มีแต่ดอกสวยๆ พู้นนะ ปึ๊บ ไป เอาไปเข้ากะต่าทางนอก ทีนี้กลับบ้านละ ไปเก็บอยู่ข้างบ้านดีกว่า ไปเข้ากะต่า ล่างกลับบ้าน ชุดเข้าป่าหาเห็ด ถอดเสื้อแขนยาว ผ้าแขนยาวออก มันฮ้อนเพิ่นว่า มาเก็บกินตั้งแต่อันบลูเบอร์รี่ กินตั้งแต่อัน
Mansikka.
มา เก็บกิน ไปหาเห็ดใกล้ๆ บ้านดีกว่า เนี่ย เบิ่งจอเบิ่งฝั่งนี้ก่อนลูก มาพี้ก่อน ฮอดบ้านแล้วจ้ะ มา เอาว่ามาเก็บเห็ด มานี่ มาเก็บอยู่ลานบ้านดีกว่าจ้ะ มา พุ้น ไปพุ้น เบิ่งอย่าฟ้าว แม่สิพาย่าง มันสิพาโทรศัพท์ล้มหัวสักหัวขวาง นกกระจอบอยู่ทางพุ้น มา นั่นเห็ดมันสิอยู่ เห็นบ่เหลืองๆ นั่น เบิ่งโพดโพ อันในป่านั่นมาเกิด มันมาเกิดอยู่หน้าบ้าน นั่น เห็ดเหลือง เบิ่ง อันเดียว เอากระต่าก่อน กระต่าไปเก็บก่อน กระต่าไปเก็บ พุ้นนะ เอากระต่าไปเก็บใกล้ๆ นี่ เอาใส่กระต่า พุ้นนะ โพดโพ เห็ดอีหยังจังไม่ค่อยมาออกกัน ให้คนอันนี้
Tosi paljon siellä. Äiti haluaa sinä olla.
เอ๋ Ota sinä. Ota.
Sinä. Tässä on liikaa näitä.
Ei, ota vaan. มา เก็บ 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 เจ้าขี้คร้านเก็บ Varovasti. Joo. ดึงใส่ เก็บดีๆ เก็บดีๆ
Wow, wow.
เอา เก็บหม่องนี้ก่อน Ota vaan iso. Pieni ei tarvitse. เอาแต่ดอกอันที่มันใหญ่ๆ ก่อน ดอกน้อยอย่าฟ้าวเอาเนาะ ถ้าบ่เก็บออกมันก็สิแห้งแหม Sopiva. ไป ฮึบ เอาแต่ดอกใหญ่มัน เนี่ย
Uu, tämä.
โอ้ย ฮ้อนเอา เก็บ มันมักเกิดอยู่แถวนี้ บ่ได้ปลูกเด้ มันเกิดเองมัน ฮ้อน
Haluan pitää tätä.
มึง มึง บ่ อย่าไป อย่าจับ อย่าจับ
Minä haluan.
เก็บ เก็บซอยกัน สิถ่ายก็อยากถ่าย สิถ่ายให้แม่ เอา ให้แม่เก็บ ลูกถ่ายบัดนี้สลับกัน เก็บฮอดหญ้ามา เดี๋ยวเขาไปตัดขา เสียดายมัน ปีกายนั่นเก็บบ่ทันละมันแห้งเบิดแหม ปีนี้ก็ต้องฟ้าวเก็บ เพราะว่ามันอยู่นี่มันอยู่สูง มันเนิน มันอยู่เนินแล้วมันอันบ่พอน้ำ เอาผู้ถ่ายคลิปกะอันแน่กล้องไปทางไหนเนาะ อีแม่เอ้ย มา อันน้อยๆก็เอาไว้ก่อน เก็บบ่ทันกับลูกเตะถิ่มเบิด
Tuollakin äiti on.
Joo. Näytä äiti. ผู้แน่กล้องนี่ก็จะแม่นหันหน้าลงขึ้นฟ้าลงดินเว้ย หัดให้ลูกอันพาเก็บเห็ด พาเฮ็ดวิดีโอ แต่ว่าอันหังถ่ายบอกว่าถ่ายรูป พาถ่ายเห็ดกะแง่ไปเขาตั้งแต่พา แง่เขาตั้งแต่ป่าก็ได้ มา ใส่อีกหว่องหนึ่ง พูนบ่ ไป มา นี่บ่ เอา เออ ถ่ายเอาเห็ด เห็นมือน้อยๆ อันกับมือลูกเด้อจ้ะ มา ดอกน้อยกับน้อย ให้แม่มันถือดีกว่า ลูกมันถือแล้วปวดหัวเนาะจ้ะ พู้น เหลืองอุ้ยหุย ปากยังคาอันนี้อยู่ <laughs> ปากยังคาอันบลูเบอร์รี่ เอานี่ พู้น มันดอกน้อย เทื่อสิเต็มตา เหยียบซะเนาะ เหยียบซะเนาะ เหยียบเห็ดซะเนาะ มันสิเหยียบเห็ด เหยียบบ่ ไป
Oho, stor ser
นั่นๆๆ อยู่เกือบเหยียบนะ มากับลูกนี่ เก็บเห็ดกับเด็กน้อยนี่ ต้องฟ้าวเก็บ บ่ซั้นเห็ดสิเละ พามาเก็บเห็ดก็มาหยอกเห็ดอยู่ แต่ว่าก็ดีขึ้นกว่าเก่าแล้วล่ะ ฮู้จักเก็บแน่ขึ้นละ ค่อยๆ ฝึกไป ค่อยๆ ฝึกไป อยู่ดากนั่น อันอยู่ดากนั่น เออ เอา เก็บเอา เกือบเหยียบ ดึงได้บ่
En sån.
มันอยู่อันหน้าทาง หน้าทางคนย่าง ได้บ่ เออ นั่นล่ะ โอ้ย
นะ
พอแล้ว มา น้อยๆ มันก็เอาไปให้มันใหญ่ พอแล้ว มา เอาสวัสดีค่ะ ป้าๆ น้าๆ ก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ว่าซั่น
มาเคลียร์ มาเคลียร์ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ได้แค่นี้ละจ้า ไปกับลูก
เนี่ย มีนางวันก็ได้อยู่ตรง
เอาดอกไม้มาฝาก มึงอย่ามาใส่ ไป เมือ กลับบ้าน หาเห็ดสบายนอนใจอยู่ข้างบ้าน โอ้ย โพดโพปานน่ะก็ยุงกะกัด โอเคจ้า พ้อกันในคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย